สวัสดีค่ะทุกคน นี่เราจะมา รีวิวแกะกล่องพัสดุอีกแล
ขน้มเต็มเลยนะ
ว ใครบอก
ยายเห็นซองแล้วอะ
<laughs> ตอนนี้กำลังแกะ
โอ้โห
อะไร
ตั้งลังหนึ่งเลย
โอ้โห
ขนมอันนี้อร่อยด้วยเนี่ย เคยกิน
อ๋อ
รสต้มยำ
แล้วต้มยำ
หมูสองชั้น สไลด์ทอดกรอบ โอ้ยอ่ะ
<laughs> เหมือนกันหมดเลยมั้ง
อืม อืม อ่ะ
เอาให้พี่พลอยมั่งป่ะ
กินบ้างไม่รู้เดี๋ยวเอาไปให้พี่พลอยสองอัน
อือหือ
ให้พี่พลอยดู
นี่ อันนี้เป็นขนมนะคะทุกคน นี่นะคะ เป็นขนมหมูทอดกรอบนะคะ ก็มี นี่กล่องพัสดุมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีสิบห่อนะคะ แต่ว่าให้ให้พี่สาวไปแล้วสองห่อนะคะทุกคน โอเค ก็ มีประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ